สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไม่ต้องเดาแล้วจ๊ะจ๋า พริมรตาเฉลยเอง หลังถูกจับตากำลังตั้งท้อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการที่แต่งงาน ใช้ชีวิตคู่กันมานานระหว่างนักแสดงสาวจ๊ะจ๋า พริมรตา กับสามีจิ๊บ วสุ โดยมีหลายคนต่างตั้งตาเฝ้ารอข่าวดีเรื่องทายาทล่าสุดจ๊ะจ๋า พริมรตาถูกจับสังเกต หลังมีน้ำมีนวลขึ้นกำลังมีน้องหรือเปล่า ล่าสุดทั้งคู่เปิดใจเฉลยแล้วว่า จริงๆแล้วไม่ได้มีน้อง แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายละครพักไปนาน เลยได้อิ่มเอมกับธุรกิจร้านดอกไม้ และกินเยอะไปหน่อย พยายามตลอดจ๋าอยากมีน้องอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ท้อง เรื่องลูกก็สบายๆ ไม่กดดัน มาก็ได้ ไม่มาก็ได้ และมีแผนจะฝากไข่เหมือนกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ